สวัสดีครับ โรงงานทำบานประตู Chanel ครับร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ครับผม วันนี้จะพามาดูบานหน้าต่างนะครับผมบานหน้าต่างขนาด เมตร 20 คูณ 60นะครับ นี่ครับ บานหน้าต่างนะครับเป็นไม้ประดู่นะครับผมทรงนี้นะครับ ปลายทาง101ครับผมลูกค้าสั่งมาแต่101นี่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าราคาบานเท่าไหร่นะครับ ประมาณพันต้นๆนี่แหละครับเพราะว่าเป็นไม้ประดู่นะครับเกรด A นะครับ ทนฝนทนแดดครับผมไม้อันนี้ แล้วก็ไม้ของเราจะเป็นไม้ที่แห้งแล้วนะครับผม โดนแดดนี้ไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่หดไม่บิดไม่เบี้ยวครับ แข็งแรงทนทานนะครับผม ครับขอบหนามากนะครับ ขอบทั้งหนาทั้งใหญ่ครับ คุณภาพ 100% ครับ10 ปีก็ไม่ไปไหนครับ10 ปี20 ปีก็ไม่พัง ส่วนอันนี้เป็นไม้รวมนะครับผม เป็นชุดเดียวกันกับเจ้าสั่ง หน้าต่างไม้ประดู่นะครับดูไม้รวมของเรา ดูจากขอบบานก็รู้นะครับ นี่ครับอันนี้มือผมนะครับ นี่ครับ นี่ใหญ่มาก แล้วก็หนานะครับผม นี่มีความหนามากแข็งแรงนะครับ นี่ ไม่หย่อนนะครับผม เป็นบานประตูนี่สลับฟัก สลับเต้านะครับผม ราคาถูก อันนี้ถูกกว่าเพื่อนครับ เพราะเป็นไม้รวม แล้วก็จะมีบานประตูที่ถูกกว่านี้นะครับราคาพันต้นๆครับผม สนใจก็สั่งซื้อสั่งทำได้นะครับ <coughs> นี่ หน้าต่างครับ ไม้ประดู่แดงสวยๆเลย ทางโรงงานเราจะทำไม้ที่แห้งแล้วนะครับ ขนาดทา3เที่ยวนะครับรวมรองพื้น ยังเงาขนาดนี้ รอดูเที่ยวสุดท้ายจะเงาขนาดไหนนะครับ แล้วก็ จากที่ผมลงคลิปนะครับผมจะขัดแบบ ตามซอกตามมุมอะไรแบบนี้นะครับเสี้ยนจะไม่ตำมือเลยนะครับนี่ นี่ครับ เนียนมากครับผม ถ้าเผื่อขัดตามมุมอะไรมันสากๆนิ้วนี่ผมไม่ค่อยชอบครับ แบบ ให้ลูกค้าจับนี่แบบสบายใจเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าตำมันก็เรียบร้อยครับมือผม <laughs> ไม้อันนี้ยิ่งตำมือเสี้ยนตำมือปวดมาก นี่ครับ ผมเคยไปจับที่อื่นบางที่นะครับ ก็ไม่ได้พูดให้หรอกแต่ว่า ผมจับนี่มันเป็นเหมือนจับกระดาษทรายครับ <laughs> มันต้องเรียบๆแบบนี้นะครับ ถึงแบบถูกใจนะครับ ผมเก็บงานเองครับ สวยงาม นี่ครับ ก็จะเงาประมาณนี้เลย สีดูหนามากนะครับ ขนาดบานใหญ่ๆนะครับ ดู ตัวนี้เป็นงานชุดของไม้ลูกค้ามาทำนะครับ เป็นกระจกนิรภัย โอ้ยเงาตาแตกครับผม นี่ครับ สนใจสั่งซื้อสั่งทำได้นะครับ เกี่ยวกับงานไม้วงกบประตูหน้าต่างครับผม มีหลายไซส์หลายราคา หรือว่าลูกค้ามีแบบไหนให้ช่างทำนะครับผมสามารถทำได้นะครับ เลือกไม้ได้ หรือว่าถ้าลูกค้ามีไม้อยู่แล้วนะครับ สามารถเอาไม้มาให้ช่างทำให้ได้นะครับ ก็จะคิดราคาถูกลงเป็นราคาค่าแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ทางช่างนะครับ ทางร้านก็จะเป็นราคาเต็มนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะทำสีเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามชมกันนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะไปทำวงกบเพื่อมาใส่อันนี้ครับ วงกบกำลังจะขัดเสร็จอยู่โรงงานครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ชื่อร้านของเรานะครับ ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์นะครับผม ตั้งอยู่อำนาจเจริญนะครับ ถ้าใครสนใจติดตามทางแฟนเพจได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ แปะลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ